สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมาพบกันกับช่องแซ่บเสือ Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มากินข้าวแลงพร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่าเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ได้น้ำตกครับแม่จีเพิ่นเฮ็ดน้ำตก เฮ็ดหลายอย่างครับเอาน้ำตกมาสู่พี่สู่น้องกินครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปก่อนนั่นล่ะครับเขาไปเบิ่งคลิปก่อนนะครับบุกครัวมเหสีครับพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็ ก่อนที่ไปแซ่บกันพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บเสือ Channel ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องได้รับชม
ตัวมันแสบ
เด้อพี่น้องเด้อครับ
ตอนโท ยิ้มกับแสบ
แล้วขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับพี่น้อง
ไงคือตลาด
เอาครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมด้วยครับมาครับ ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆ ครับ อืม
แม่ไปฟ้าก็เห็น
อืม ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวจะตีพี่เอ๋ยเลยเรื่องกระเป๋ายายทำไม ใส่ไม่ดี เนาะ จะเปี้ยเลย
น้ำตกใส่เนื้อสันคอครับพี่น้อง ว่าจะไปซื้อข้อหมูครับข้อหมูเบิดครับพี่น้อง
ใส่ไม่ดี เป๋ายาย
แต่ว่า เมื่อวานรู้แล้วว่าเขาเข้าได้หนึ่งอาทิตย์แล้วบอกบอกเพิ่งเข้า
ใครเข้า อุ้ย สติ๊กเกอร์ใครเนี่ย
แต่ว่าเมื่อวาน
ติดตีนยายเลยอ่ะ
วันนางเอกว่าเขารู้แล้วว่าเข้าได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว
ลา
แนะนำเขาถามว่าใครบอกว่ามาทำไง
เสียงดังหน่อยหน่อยเด้อพี่น้องเล็กหน่อย อยู่หลายครับ
มันจะถึงไหนเลยถึงตลาด
อืม
มันเน่ามันหูเรื่องเลยเน่าหูเรื่องเลย แม่มันก็กินอะไรว่างแผลจำ พูดแบบ มันเราไม่บอกแบบมันไอแบบ สุดๆมันก็ถือกระจกอาทิตย์หนาสิมวนเพราะว่า สงสัยมันเอกสิแห่พ่อก็สิตายเนาะพ่อนั่นเอง ก็เอามาตาม เออซื้อมาตามแต่ว่าถ้าเขาไม่หลายเราเลยมาตาม
มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องแรงน้ำเด็กกันครับพี่น้อง อืม
เฮ็ดจำหมดเลย
อืม
ไม่มีใครอยู่ข้างบน
ผักหนอกครับพี่น้อง ใบบัวบก
แม่ไม่มีข้างนอก อ่าปากนี่นี่สี่ช่องหรอ แล้วลุกมาลุกไม่ตื่นหรอกลุกมายังก่อนลุกมาฉี่ ไม่ฉี่ ว่ายครับหาหาเดินเดินว่าก็ว่า ว่ามันอยากเลยดิหันไปทางไหนละ
อืม ครับ
สี่อย่างเด้อ อยู่เพื่อน อยู่ไรแห่ เอาไปตลาดไปเลยเด้อ เอาบักอันกินเอาบักอัน หลังว่าแตก
อืม
โฆษณาวันปันสุขอีก มันเข้า บอกอยู่ละ น้อยเดียวนึง นี่นะ ไม่เกี่ยวของ มันไม่ข้อมูลจากก็เลยได้ตันก่อน
แปดสิบแล้ว ไปว่าเธอติดตาม ติดตาม
อืม
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอันนี้โอ๊ยแม่แม่มึงสอนสิ นิสัยกูดี แม่มือถ้าเอาซ้ายของเขาใส่ผิดแล้วเขาก็ผ่าย ไม่ควรแย่นะไม่แย่ต้องพอแล้วลูก จะท้องแตก
ก็ถือว่านำทายกี่คนละกองใหญ่
ไม่แย่แล้วก็ผ่ายซ้ำอีกแล้วเสาร์น่ะ
เออหน่อยนี่
จำกองหน่อยไว้
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
ไปลูก ไปบ๊ายบายไป
ครับครับพี่น้อง
ห่อ ห่อเอามาแล้วไปว่าต้องเอาเสื้อผ้าไปไม่ใช่กระเป๋า
พี่น้องเลยยังกินข้าวนอกทางบ้านครับพี่น้อง
รถ
วันนี้เลิกงานมาก คนละผ้าคนละผ้าเราบอกไม่ดีแม่คนละผ้าคนกลับข้างละ เขาก็หอดก็หอดหนา นานาปักแก้ม เอาอีแม่มันจะก้าวทางนี้ ลบแม่จะลบมาเลยค่ะ
ฮ่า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 
ไม่หัวหน่อยไปกับเขา
เออ อีพ่อหลังสิฮะ หลัง
แม่จะให้ร้านจะเป็นอยู่วะไม่ให้ทำสิ
แล้ว
ให้ร้านจะเป็นอยู่วะให้ทำสิ มายอมเป็นผู้ใจ เอาอะไรก็ว่ามา
อย่างกูสิบ่เห็นมือนี้กูก็หลอกมึงเตะอยู่เบิดมือ
อุ้ยมันหนาพูดมันหาพ่อกูหัวจะเจ็บ
หนักเนี่ย
อารมณ์เป็นผู้ใจ เอาอะไรก็ว่ามาจะคิดว่า
ทำยังไงทำยังไง
อารมณ์เป็นผู้ใจ เอาอะไรก็
งานแม่เขาล้างก่อนได้
เย็ด
อืม
เย็ด
ครับ
แม่แม่
ที่กาไปหา
เย็ด กลัวมันไปตลาดมั่ง งานสิวันนะ เอ็มเลย นี่ให้เอ็มไปตลาดเลย
อิ่มแล้วพี่น้อง บ่เบิดดอกครับ
ได้ตลาดสีส้มเลยเนาะ ฝุ่นพุ่มอยู่กับตา สีส้มอยู่กับตา เอ็ดเอ็ด ตาพุ่มถวยฝุ่น มา อยากเหลือหลัง หน้าไอ้นี่มึงก็นอกเลยตาเลย
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดติดตามครับกด subscribe
มาเนี่ย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องแซ่บเสย Channel นำเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กัน
โอ้ ย ลูกหมาเอ้ย
เออ ในเด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้ก็
ข้าบอกว่ายังไง
ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพรไหมครับสวัสดีครับ
บอกว่าอย่า